สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทับสองนะคะ เราก็ต้องมาเจอกันนะคะสำหรับการสอนออนไลน์ เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์นะคะโควิด สิบเก้า ของทางจังหวัดเรานะคะ ระบาดเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ทางโรงเรียนก็เลยทำการปิดเรียนออนไซต์ แล้วก็มาจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เพื่อความปลอดภัย ยังไงนักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ระวังตัวเองนะคะ อย่าไปในที่เสี่ยง หมั่นล้างมือและสวมแมสนะคะ เมื่อออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมแมส แล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนอีกครั้งในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ หลังจากที่วันนั้นในการเรียนออนไซต์ เราก็ได้เล่นเกมทายคำกันแล้วใช่ไหมคะ ยังจำได้ใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ อยากจะเล่นอีกไหมคะ อ่าสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราก็จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ เมื่อเรียนรู้แล้ว นักเรียนสามารถบอกมาตราตัวสะกดได้อย่างถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถใช้ทักษะการอ่านและการเขียนคำ กลุ่มคำที่สะกดด้วยมาตราต่างๆได้ รวมถึงนักเรียนมีมารยาทในการอ่านและการเขียนค่ะ ทบทวนอีกครั้งสำหรับมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดนั้นคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์ในแม่กอกาทำให้แม่กอกานั้นมีตัวสะกด เช่นคำว่ามี เมื่อเรานำมาผสมกับดอเด็กก็กลายเป็นคำว่ามีดนะคะ ดอเด็กตัวนั้นเป็นตัวสะกดนะคะ สำหรับมาตรากอกาหรือแม่กอกานั้น คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่ามา มออามา มีเพียงพยัญชนะต้นและสระ เสือ สอเอือเสือ สอและสระเอือ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ตัว มือ เลีย ดำ นะคะ นั่นเป็นคำที่อยู่ในแม่มาตรากอกา หรือแม่กอกา ส่วนมาตราตัวสะกดนั้นจำได้ใช่ไหมคะ คุณครูบอกแล้วว่า มาตราตัวสะกดนั้นจะมีทั้งหมดแปดแม่นะคะ ก็จะมีแม่กก แม่กด แม่กบ แม่กลม แม่เกย แม่เกิล แม่กง และแม่กลนะคะ มาดูคำแรกนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กอกานะคะ คือคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ เราลองมาอ่านกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนห้องครูเก่งอยู่แล้วนะคะเรามาอ่านพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ภูเขา แม่น้ำ บิดา ปูนา มะลิ โสภา นาฬิกา ทะเล ไดโนเสาร์ อ่า มาดูอีกครั้งหนึ่งคำนี้ใช่ไหมคะ เป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกา ปลอา ปลา ไม่มีตัวสะกดค่ะ แม่ มอแอแม่ ไม้เอก แม่ คำนี้ก็ไม่มีตัวสะกด มีพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์นะคะ ไก่ กอไอไก่ ไม้เอกไก่ คำนี้ก็ไม่มีตัวสะกดเช่นกัน อยู่ในมาตรากอกาค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวสะกดมาตราแม่กงนะคะ ซึ่งมีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดก็คืององูนะคะ อ่า มีคำว่าท้องทุ่งนะคะ นักเรียนนะคะ ไม้จัตวานั้นเป็นไม้เอกนะคะ ผึ้ง ทองคำ กระโปรง รุ่งเรือง ร้องไห้ ระฆัง ประมง สีแดง นักเรียนดูพยัญชนะตัวสีแดงด้านหลังนะคะ นั่นเห็นไหมคะ ว่าเป็นตัวสะกดก็คือพยัญชนะตัวหลังนะคะ ของคำหรือท้ายพยางค์นะคะ คำว่าผึ้ง สังเกตพยัญชนะตัวสีฟ้า นั่นคืององูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงนะคะ หนึ่งนะคะ งองูเป็นตัวสะกดนะคะ ร้องเพลงนะคะ งองูทั้งสองพยางค์เลย อยู่ในมาตราแม่กงค่ะ คำต่อไปนะคะ เป็นมาตราตัวสะกดแม่กง ซึ่งมีพยัญชนะที่สะกดก็คือ หมอหมานะคะ ก็จะมีคำว่าแก้ม ขนม แยม ทับทิม ไอติม ชะเอม ชิม ซ่อมแซม และมะรุมนะคะ สังเกตพยัญชนะตัวสีแดงนะคะ นั่นจะเป็นตัวสะกดนะคะ มาดูอีกครั้งหนึ่ง ไอติม นะคะ มอม้า แม่กม เป็นตัวสะกดค่ะ ร่ม มอม้า แม่กม เป็นตัวสะกดค่ะ กระดุม มอม้า แม่กม เป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกย ซึ่งมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะมีคำว่า ถอย ขลุ่ย เลื่อย อร่อย สบาย ควาย หาดทราย ปุยฝ้าย และขยายค่ะ มาสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คอวออายอควาย แม่เกยนะคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ เลื่อย ลอเอือยอเลื่อย ไม้เอกเลื่อยนะคะ ยอยักษ์อยู่ในมาตราแม่เกยค่ะ อ้อย ออยออย ไม้โทอ้อย ยอยักษ์อยู่ในมาตราแม่เกยค่ะ ต่อไปนะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกลซึ่งมีวอแหวนเป็นตัวสะกด เป็นพยัญชนะตัวสะกดนะคะ ก็จะมีคำว่าเคียว เปรี้ยว สีเขียว เปลวไฟ มะนาว แมวเหมียว เขี้ยว แก้ว และว่าว คำนี้เป็นไม้เอกนะคะ นักเรียนตรงนี้นะคะนี่ฝึกอ่านนะคะ ไม่ต้องเขียนลงไปในสมุดนะคะ เราจะมาฝึกอ่านทำความเข้าใจด้วยกันนะคะดูคำว่ามะนาว ให้นักเรียนสังเกตพยัญชนะตัวสีฟ้านะคะ นั่นคือตัวสะกดนะคะ วอแหวนอยู่ในมาตราแม่เกิลค่ะ เกี่ยวข้าวนะคะ วอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิล เปลวไฟ วอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิล ต่อไปนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กก แม่กกนะคะ นอกจากมีกอไก่เป็นตัวสะกดแล้ว ก็จะมีพยัญชนะตัวอื่นเป็นตัวสะกดด้วยนะคะ ก็จะมีขอไข่ คอควาย หรือคอระฆัง หากคำที่มีขอไข่ คอควาย หรือคอระฆังเป็นตัวสะกด เราเรียกว่าสะกดไม่ตรงมาตรา แต่เสียงเป็นแม่กกนะคะ ก็จะมีคำว่า กระจก กระติก ปลาดุก ดอกไม้ หมาก น้ำลึก จิ๊กซอ ตุ๊กตา ปลาหมึกนะคะ ตรงนี้ที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ ก็จะเป็นคำที่มีตัวสะกดก็คือแม่กก และก็มีกอไก่เป็นตัวสะกด ซึ่งเราเรียกว่าตรงมาตรานะคะ คราวนี้มาดูอีกครั้งหนึ่ง ดอกไม้กอไก่แม่กกเป็นตัวสะกดนะคะ ก็ตรงมาตรานะคะ ต่อไปมาดูคำว่าเมฆ มอเอ คอเมฆ คอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกอไก่ใช่ไหมคะ คำว่าเมฆสะกดด้วยแม่กก โดยคอระฆัง ซึ่งถือว่าเป็นการสะกดที่ไม่ตรงมาตรา สุนัขนะคะ เอายิ้มกับนักเรียนด้วยนะคะ สุนัขมีขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ แต่เสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด ซึ่งขอไข่นั้นอยู่ในมาตราแม่กก เราก็เลยเรียกว่า สะกดไม่ตรงมาตรานะคะ ต่อไปนะคะมาตราตัวสะกดแม่กลค่ะแม่กลเสียงเป็นนอนหนูสะกดนอกจากนอนหนูแล้วก็ยังมีพยัญชนะตัวอื่นอีกที่เป็นตัวสะกดนะคะก็จะมียอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงและลอจุฬาแม่กลนี้จะมีพยัญชนะเป็นตัวสะกดทั้งหมดหกตัวเมื่อกี้แม่กบมีกี่ตัวคะสี่ตัวแม่กลมีหกตัวก็จะมีคำว่าอ้วน ทหาร เต็นท์เทียน แจกันทุเรียนกุญแจฟุตบอลผลไม้เห็นไหมคะตรงนี้มีตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรามาด้วยนะคะเอาเรามาสะกดอีกครั้งหนึ่งทุเรียนนะคะนอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลและก็สะกดตรงมาตราค่ะ ปลาวาฬนะคะเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวาฬเพราะว่ามันไม่ใช่ปลานะคะ วาฬมีลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ ออกเสียงเหมือนนอสะกดนะคะอยู่ในมาตราแม่กล เป็นการสะกดที่ไม่ตรงมาตราค่ะ เพื่อน มีตัวนอเป็นตัวสะกดและอยู่ในมาตราแม่กลนะคะ ต่อไปมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะซึ่งมีตัวสะกดมากที่สุดเลยสิบหกตัว เสียงเหมือนดอเด็กสะกดแต่ก็มีพยัญชนะตัวอื่นมาเป็นตัวสะกดด้วยซึ่งเราเรียกว่าสะกดไม่ตรงมาตรานะคะก็จะมีพยัญชนะอะไรบ้างมีจอจานมีชอช้างมีซอโซ่ชอเชอดอชดาตอประตักทอฐานทอมันโททอผู้เฒ่า นะคะตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีและสอเสือมีคำอะไรบ้างคะเรามาอ่านพร้อมกับครูเลยค่ะ ตรวจ บวช การ์ด พาณิชย์ อากาศกระดาษ ราชวังสำเร็จประโยชน์เก่งมากเลยนะคะอ้าวรถไถเห็นไหมคะตรงมาตราไหมคะเป็นแม่กดตรงมาตราไหมคะไม่ตรงมาตรานะคะ กออิด นะคะหอฐานเป็นตัวสะกด เป็นแม่กดที่ตรงมาตราไหมคะ ไม่ตรงมาตรานะคะและคำว่าครุฑทอมันโทเป็นตัวสะกดซึ่งก็เป็นการสะกดแม่กดที่ไม่ตรงมาตราเช่นกันค่ะ อ่าตัวสุดท้ายมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะซึ่งมีพยัญชนะ เสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกด แล้วก็บอใบไม้เป็นตัวสะกดด้วย มีพยัญชนะตัวอื่นด้วยนะคะ ที่มาช่วยบอใบไม้ ก็จะมีปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภา ซึ่งจะมีตัวสะกดนะคะ มีพยัญชนะอยู่ห้าตัว ก็ตัวอย่างคำก็จะมีคำว่ากราฟ ปรารภ สุภาพ ลาภ ศพ อพยพ รูปภาพ ยีราฟ เคารพนะคะ ดูคำต่อไป ยีราฟนะคะ ฟอฟันเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบ ถือว่า ไม่ตรงมาตรานะคะ ทะเลสาบ ทะเลสาบจำได้ไหมคะคุณครูบอกว่าทะเลสาบไม่มีปลา เพราะฉะนั้นอย่าไปสะกดด้วยปอปลานะคะ ต้องสะกดด้วยบอใบไม้ คำว่าทะเลสาบนะคะ เป็นแม่กบที่ตรงมาตราไหมคะ เก่งมากนะคะ ตรงมาตราค่ะ กบก็ตรงมาตรานะคะ สำหรับภาระงานวันนี้นะคะ ให้น้องป .สี่ ทับสองนะคะ เปิดหนังสือทักษะภาษาหน้า สามสิบสอง หน้า สามสิบสาม และทำแบบฝึกหัดข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสามนะคะ ทำให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ อย่า ค้างงานเอาไว้ เพราะว่าหากเราเรียนออนไลน์มันก็จะมีงานทุกวันนะคะ หากลูกค้างงานก็จะสะสมมากสะสมมาก ลูกทำไม่ทันนะคะ เหมือนกับสำนวนอะไรคะ ดินพอกหางหมูนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้เสร็จนะคะ ในแต่ละวันนะคะ แล้วเด็กๆของคุณครูรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ